สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก่อนแยกย้ายเมื่อกี้เราลืมไปอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่าคันนี้เติม อี ยี่สิบ ไม่ได้ตัวใหม่ก็ไม่ได้
ตัวใหม่ก็ไม่ได้ครับ คือรถคันนี้ใช้ใช้ถังน้ำมันแบบวัดแรงดัน
อ๋อ
นะครับ ดังนั้นข้อเสียอันหนึ่งก็คือ ถ้าคุณจะเปิดฝาถังน้ำมันนะมันต้องกดค้างไว้แป๊บหนึ่งหลังจากดับเครื่อง เพื่อให้แรงดันถังมันโดนปล่อยไปก่อน ฝาถังน้ำมันถึงจะเปิดได้ บางคนนะเปิดยากมากกับถังน้ำมัน เหมือนกับเคยพูดไปแล้วมั้งเมื่อคลิปที่แล้วเรื่องการเปิดถังน้ำมัน
อ่าใช่
ทีเนี้ยไอ้ตัวแรงดันในถังน้ำมันมันจะมีพวกลูกยางอะไรพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะ
อ
อ่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้
ืม
อี ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย ตัวเอทานอลครับมันจะกัด
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดตอนที่สเปคเขาบอกเขารองรับไหม
เขาไม่รองรับ
ไม่รองรับเลย
อ่าเขาไม่รองรับคือเขาเขียนฝาถังเลยว่า อี สิบ เท่านั้น
อืม
อ่า ก็คือถ้าเกิดมันกัดพวกลูกยาง กัดพวกตัวตัวลูกลอยต่างๆพวกนี้มันก็จะเสื่อม เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับเอทานอล
อ่า
อ่า แล้วก็เป็นมา คือออกเทน อี ยี่สิบ กับ เก้าสิบห้า มันใกล้เคียงกัน ค่าออกเทนนะ ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ว่าการสึกหรอมันจะมากกว่าแค่นั้นเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วเขาพิสูจน์ได้ว่าคุณใช้น้ำมันผิดประเภท ก็การรับประกันก็จะโดนตัดไปทันที
โอเคก็คือเคลมไม่ได้
นั้นเสียน้อยเสียยาก ใช่
อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งจำได้ตอนนั้นที่เราคุยกันแรกๆที่บอกว่ามีปัญหาแบบเด็กปั๊มชอบบอกว่าไอ้ฝั่งชาร์จนี่เป็นฝาถัง
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอีกไหมฮะ
เป็นอยู่ครับ <laughs> เป็นอยู่ครับ
<laughs>
ก็ในเทคนิคก็คือเข้าไปปุ๊บแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรถจอดอยู่ข้างหน้า คือเราต่อคิวเงี้ย เราก็ดับเครื่องเปิดฝาถังรอไว้ก่อน อ่า ไม่ให้เด็กปั๊มมันเห็นว่า
อ๋อ
เอ๊ะ ฝาถังอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะน้อยลงแล้ว
อ่ะ
ก็จะก็มีบางสาขาแค่นั้นเองที่ที่ยังมีอยู่
โอเคคือเด็กที่พอพอเห็นรุ่นนี้แล้วพอรู้ละ
อ่าพออาจจะ
คือง่ายว่าตอนนี้ phev เริ่มมีเยอะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับนะ
อ่ะอ่ะเป็นข้อเสียนิดนึงเพิ่มเติมมา
เสีย อ่ะ ข้อเสียอย่างสองปีที่ผ่านมาครับ รถคันนี้ตอนออกมาใหม่ๆครับ มันมีซอฟต์แวร์รุ่นใหม่มาพอดี ของปีที่แล้ว
อืม
จนผ่านมาตอนนี้สองปีครับ ไม่เคยอัปเดตเลย <laughs> ไม่มีให้อัปเดตเลย แต่ว่าตัว เอช เอส phev ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ซอฟต์แวร์จะใหม่กว่าตัวนี้
อื
อ่า ก็คือเขาจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมแต่ตัวนี้ยังไม่อัปเดต
ม
สิ่งที่แตกต่างอ่ะอย่างแรกเลยครับ เรื่องของตัวเพลงออนไลน์ครับ True Music เก่ามากครับ ไม่เคยอัปเดตเลยครับ เหมือนมันหมดสัญญาไปแล้วอะ
แล้วก็ไม่คิดจะเรียกเราเข้าไปอัปเดตอะไรเลย
ใช่ครับ แต่ว่าตัวปัจจุบันจะเป็น JOOX แหละ
อ๋อตัวใหม่เป็นจุ๊ก
อ่า เพลงออนไลน์จะใช้ JOOX แหละ จะไม่ได้เป็น True Music แล้ว
อืม
อ่า อันนี้ก็คือคุณโฆษณาว่ามีอัปเดตออนไลน์ได้นู่นนี่นั่นแบบคล้ายๆเทสลาที่แบบมีซอฟต์แวร์มาใหม่คุณก็กดอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยสองปีแล้วยังไม่เคยอัปเดตอะไรให้เลย
อ่า ไม่มีเพลงใหม่ด้วย
ไม่มีเพลงใหม่แม้แต่เพลงยังไม่ใหม่เลย
เนี่ยน้องนนท์ก็ยังเก่ามากเลย
ใช่ครับ
อืม
อ่า นั่นแหละ แต่ว่าเท่าที่ผมลองตัวเนี้ย หลายๆคนบอกว่าจอมันชอบค้างใช่ไหมครับ เอ็ม จี
อืม
ผมใช้มาครับ จอเคยค้างเหมือนกัน แต่สองปีค้างแค่สองครั้งเอง
สองครั้ง
ก็คือจอมันดำไม่ติดไง ก็กดปุ่ม home ค้างไว้ กดปุ่ม home ค้างไว้ปุ๊บ
ปึ๊บ
ให้จอกดค้างไว้สักพักหนึ่ง
อ๋อมา restart มัน
อ่ามัน restart มันก็จะหาย
อืม
นะ
อันนี้ไม่เคยค้างเลยพอกดมันเลยอ๋อดับแล้ว
ใช่ครับ กดค้างนานนะใช่ครับ
อันนี้มันจะขึ้นมาเอง
เดี๋ยวมันก็ reboot ขึ้นมาเอง แค่นั้นแหละฮะ ก็สองรอบ เคยค้างไหม เคยค้างเหมือนกันครับ
อ๋อสองปีก็มีสองครั้งกับปีละครั้งตีไป
ใช่ครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ อืม สำหรับผมนะ ถ้าเทียบกับที่เคยใช้มาถือว่าไม่ค่อยหน่วง จอตัวนี้นะครับถือว่าใช้ได้
อ่ะเมื่อกี้เนี่ย เราเล่นกันก็ถือว่าโอเค
ถือว่า ถือว่าติดมืออยู่นะครับ
ก็จะเปิดช้าเหมือนกันแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ปึ๊บ
โอเค
เอามันเริ่มใหม่
เริ่มใหม่โอเค
โอเค reboot จริง
ทีเนี้ย พอหลังจากเปิดมาปุ๊บอะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่า
ต้องเริ่มใหม่ไหม
ใช่ครับ การตั้งค่าบางอย่างอาจจะต้องเริ่มใหม่ ผมขอดูเซตที่ผมเซตเสียงไว้ก่อนนะ เสียง อ่ะ อันนี้ยังจำได้ บางคนก็จะแล้วแต่อารมณ์มัน ตรงเนี้ย บางทีใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะกลับมาเป็นศูนย์ศูนย์หมด
อ๋อ
อ่า ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วย ไม่มีอะไรบอกด้วยว่า เออ ฉันจะ reset กลับไปค่าเริ่มต้นนะ นะครับ ดังนั้นการจำค่าต่างๆเนี่ย ก็เหมือนจอจีนทั่วไปที่มันจะไม่ค่อยจำค่า หรือนึกมันจะนึกจะ reset เมื่อไหร่ มันก็จะ reset การตั้งค่าของมัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอีกอันหนึ่ง
อืม
แต่ยังดีที่รถคันนี้ยังมีปุ่มให้เรากดเยอะอยู่ พวกปุ่มแอร์อย่างเงี้ย เรากดมาปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้ให้เลยนะครับ หรือเพิ่มเสียงลดเสียงในกดจากตรงนี้ได้ ไม่ต้องแบบกดที่จออย่างเดียว
อ่าคือไม่ได้ต้องควบคุมแต่หน้าจออย่างเดียวอะมีอนาล็อกให้เราใช้ได้
อ่าใช่ใช่มีเราให้เรากด home เนี่ยก็กดตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องกดที่ตรงนี้
อืม
อ่า อันนี้ก็ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าผ่านมาครับ อย่างกดกล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ย ก็ถือว่าทำงานค่อนข้างเร็วนะครับ สำหรับผม เนี่ย ก็ถือว่าเวลาเปลี่ยนมุมมองภาพอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ อ่า
อ่าถ้ามุมผมเองนะอันเนี้ยถือว่าชัดแล้วนะแต่ผมว่า Great Wall ชัดกว่าอันนี้แล้วแต่นะอย่างที่บอกคือไม่ต้องแบบดรามงดราม่าอะไรเลยเราแค่เราที่เห็นน่ะ
ใช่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  ครับ
อืม
อย่างมุม มุมล้ออย่างเงี้ย อ่ะ ก็ได้ล้อซ้ายขวา แต่ข้อดีคือกดปุ๊บไปเลย ก็ผมก็สำหรับผมมันถือว่าค่อนข้างจะติดมือในระดับหนึ่งเลยนะครับ
อ่าไม่หน่วง
การทำงาน อ่า ยังถือว่าไม่หน่วง เพราะว่าผมไปลองของ Ora Good Cat อย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังจะมีความหน่วงระดับหนึ่งอยู่
อันนี้ผมจำไม่ได้
<laughs>
อันนี้ผมจำไม่ได้จริง
เนี่ยครับ เนี่ยลองสไลด์ดูเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะไวไม่ได้หน่วงอะไร
ๆแต่ก็บางคนโอ้ดีดีแต่ที่บอกเมื่อกี้ก็เจอข้อเสียกับเรื่อง True Music อะไร
ถูกต้องครับ ก็มันไม่ละเอียดอย่างเอาง่ายๆครับ ตัวเนี้ย ตัวทั้งตัวจอมาตรวัดกับจอตัวเนี้ย หน้าตาจะคล้ายๆกับของตัว เอ เอส ตัวใหม่แหละ ที่เป็น ที่เป็นตัว Minor Change
อ่า
ซึ่งตัวนั้นนะครับ จะมี เอ อาร์ Navi ด้วย เอ อาร์ Navi ก็คือกดแผนที่ปุ๊บ เวลานำทางปุ๊บ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นกล้อง แล้วก็มีลูกศรเลี้ยวซ้ายขวา
อ๋อ
อ่า ซึ่งถ้าในมุมมองผม ถ้าเขาตั้งใจ มันสามารถอัพลงตัวนี้ได้ เพราะเป็นจอคล้ายๆกัน
แต่เขา
แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ อะไรพวกนี้เหมือนกัน
แต่เขาก็คงไม่เขาอยากให้เราอัพรถมากกว่าอัพซอฟต์แวร์
อ่ะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> อย่างอยู่ที่อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าเกิดว่าทาง เอ็ม จี เขามองว่า โอเค อยากจะดูแลลูกค้าเก่าเขาทำให้ได้ไหมผมว่าเขาทำได้ แต่อยู่ที่เขาจะทำหรือเปล่า อ่านะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งที่ถามว่ามันต้องอัปเดตตลอดไหมมันอัปเดตค่อนข้างน้อยครับ
อ่า อ่ะอีกปัญหาหนึ่งตอนนี้
อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือตัวของของตัวตัวหน้าจอครับรองรับ
อ่า
Apple CarPlay ครับ แต่ไม่รองรับ Android Auto นะ
เอ๊ะตัวใหม่
ตัวใหม่ก็น่าจะไม่ได้ลองไม่ชัวร์เหมือนกันว่ารองรับ Android Auto ไหม แต่ของผมอะไม่รองรับแน่นอน แต่ถ้าเกิดคนที่ใช้ Android อะครับ จะมีแอปที่ชื่อว่า Easy Connect อยู่ ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
แอปตัวนี้ครับก็จะต้องใช้กับตัว Easy Connect นะครับหรือ Perodua Smart Link ตัวนี้นะครับ
อ๋อตัวนี้
พอเปิดไปปุ๊บแล้วเข้า Easy Connect แต่ต้องต่อสายนะฮะ ก็จะเป็นการสะท้อนหน้าจอ
อื
อ่า
ม
ถามว่าจะดู YouTube เงี้ย ก็ถามว่าดูได้ไหม
ค่าบริการหมดเท่ากับว่าผมจ่าย เก้าเก้าเก้า แล้วหยุดแค่ตรงนั้น
อ๋ออย่างนี้
ค่าดอกเบี้ยไม่มีตัว maintenance fee
อ่า delay ไหมนิดนึงครับประมาณ
ไม่มี
ศูนย์จุดสองวินาที
ห้าปี
ระหว่างสองจอนี้
แต่เอช อาร์ วี ผมลองดูแล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย
เพราะเสียงมันจะผ่านตัวบลูทูธอยู่
บวกดอกเบี้ยบวก ค่านู่นค่านี่แล้ว มันจะตกตกประมาณล้านสาม
เออนิดหนึ่งเนี่ยตอนตัดฉาก
ใช่ครับ ตอนตัดฉากนิดนึง
ล้านล้านสองไปปลายเกือบเกือบล้านสามเนี่ยแต่นี่
อืม
แต่ข้อดีคือ
มันตกแค่เก้า
คุณไม่ต้องไปแปลงระบบอะไรเลย มันดูสะท้อนหน้าจอได้เลย
แต่ก็เอาโหลดแอปตัวนี้มา
ใช่โหลดแอปตัวนี้มาครับ ก็สะท้อนหน้าจอ Android ดูดู YouTube ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่า Netflix ไม่ได้ วี ไอ ยู ได้
ขับรถอยู่ก็ดูได้
ขับรถอยู่ก็ดูได้ครับ
อ่าเพราะปกติแล้วส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าจะล็อกไว้ขับรถแล้วดูไม่ได้
นะครับ อาจจะลองไว้ อันนี้ อันนี้คือไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งนั้น ก็คือขับรถก็ดูได้
อืม
ไม่ต้องไปใช้สายแปลงบายพาสต่างๆ
อืม
อ่านะครับ ก็อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าดีกว่าตัว
อ่ะ
Android Auto ไหมเพราะ Android Auto เนี้ยฟังเพลงได้อย่างเดียว
อืมอ่ะโอเคแต่ว่าถ้าเป็น Apple ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ประมาณนี้ Apple ก็ใช้ได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร
นี่
ถ้าเกิดว่าคุณอยากดู YouTube ผ่าน Apple ก็ต้องไป jailbreak เอา
เวลาขับรถเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้
อ่า ถ้าเกิดว่าตัว Apple CarPlay มันจะไม่ ถ้าในไทยจะไม่มีตัว YouTube ที่เป็นแอป
อืม
ส่วนของ Apple CarPlay แต่จะมี True Music อ่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็น YouTube เลยครับ ต้องเป็นเครื่อง jailbreak ถ้า jailbreak จะสามารถดู
เนี่ย
YouTube แบบ
โอ้
Apple CarPlay ได้
ดูไปดูมาแล้วตอนนี้ Android work กว่า
อ่ะ แล้วแต่ชอบ <laughs> ต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบครับ
อืม
ประมาณนี้ฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตัว
อ่ะ
ตัวนี้ก็ยังจะสามารถใช้กล่องได้ บางคนไม่ถนัด มันจะมีกล่องที่เรียกว่ากล่อง CarPlay Box อะครับ
อ๋อไว้ดูทีวี
อ่าจะไปดูทีวีก็แทนที่จะใช้ตัวนี้ก็ใช้กล่อง CarPlay Box ไปเลยก็ได้
มันสามารถดู YouTube ได้ไหมหรือว่า
อ่าได้ครับ อันนี้เป็นแอปของ CarPlay Box ไปเลย
อ๋อ
ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้อันนั้นก็น่าจะง่ายกว่าไหมไม่ต้องยุ่งกับมือถือ
ใช่ครับ ก็พอเข้าปุ๊บก็กดที่ Apple CarPlay มันก็ มันก็เหมือนกับเป็นตัว Apple ที่ jailbreak แล้วพอมาต่อปุ๊บก็เลยดูได้ทุกอย่าง
อ๋อ โอเคอันนี้ไม่ต้องบอกราคาที่ไหนไปหาเอานะครับ
ไปหาเอาครับ มันชื่อว่า CarPlay Box ลอง
อืม
search ดู
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าเราเอ้ยชี้นำเราไม่ได้ชี้แนะก็ยังไงก็ศึกษาเพิ่มเติม
นะครับอันนี้จะมี Apple CarPlay นะครับ แต่ว่าไม่มี Android Auto ถ้าจะใช้ตัว
อืม
Easy Connect เอาตัวนี้
อันนี้ต้องโหลดเลยไหมหรือมันมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องครับมีอยู่แล้ว
EasyCon โอเคอ่ะเรียบร้อย